สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่อง Magic World เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สามสิบเอ็ด พวกเจ้าทั้งสองเข้ามาในห้อง เสียงของลิเลียนาดังสะท้อนในห้อง ก่อนที่จะหายตัวไปในเงามืดอีกครั้ง ห้องได้กลับมาเงียบอีกครั้งราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นเป็นภาพลวงตา แต่แองเจเล่ก็ยังรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลออกมาจากเออ เขามองไปที่เยลแล้วเห็นใบหน้าที่ตกใจของเขา พวกเขาเดินเข้าไปที่ห้องเรียนของอาจารย์ลิเลียนาอย่างเงียบๆ ไม่มีใครมีอารมณ์ที่จะพูดอีกต่อไป อาจารย์ลิเลียนาเป็นหนึ่งในพ่อมดระดับสูงในวิทยาลัยแรมโซดา แต่มันไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ที่น่ากลัวของเธอ มันจะดีกว่าสำหรับพวกเขาเพียงแค่รายงานสถานการณ์ให้เธอ ห้องเรียนไร้แสงและความร้อน แองเจเล่และเยลยืนอยู่ใกล้ประตู เมื่อพวกเขาบอกข้อมูลอาจารย์ลิเลียนาเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขารู้เสร็จ อาจารย์ลิเลียนาไม่ได้แสดงออกอะไรนอกเหนือจากการครุ่นคิด เวลาได้ผ่านไปอย่างเงียบๆภายในห้องเรียน ตอนนี้พวกเจ้าทั้งสองคนไปได้แล้ว ปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง ดูเหมือนพันธมิตรแดนเหนือไม่มีอะไรทำจริงๆ ในที่สุดลิเลียนาก็พูดหลังจากที่ผ่านไป เธอเคาะบนโต๊ะของเธอหลายครั้งและมองไปที่ทั้งสองคน แองเจเล่และเยลไม่มีอะไรจะพูดอีกดังนั้น พวกเขาจึงออกห้องแล พักกลับไปที่หอพักของตัวเอง พวกเขาได้ส่งข้อความแล้ว นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรไม่มากนักที่พวกเขา สามารถทำได้เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ เนื่องจากพวกเขาเป็นแค่พ่อมดฝึกหัด แองเจเล่รู้สึกโล่งใจหลังจากที่กลับไปห้องของเขา เขาถอดอุปกรณ์ออกและวางมันไว้บนพื้น และจากนั้นเขาก็นอนลงบนเตียง เขาเหนื่อยมากดังนั้นเขาจึงนอนอยู่เป็นเตียงเวลานาน ข้าควรจะระมัดระวังให้มากขึ้นเมื่อเลือกรับภารกิจ ผลตอบแทนที่สูงมักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูง เขาพึมพำ นี่เป็นภารกิจที่ยากจริงๆ ถ้าชิปไม่ได้เตือนข้าเกี่ยวกับการโจมตี ข้าคงจะกลายเป็นกองขี้เถ้าไปแล้ว ข้าควรจะหาอย่างช้าๆ ข้าโลภมากเกินไป เขาคิดขณะที่เขาส่ายหัว แองเจเล่ลุกขึ้นและมองนาฬิกาคริสตัล มันเป็นเวลา บ่ายสองสองโมงสิบห้านาที ทักษะดาบและทักษะการยิงธนูของข้ามันไร้ประโยชน์ในภารกิจนี้ การต่อสู้ระหว่างพ่อมดจะเน้นไปที่คาถา ถ้าข้าต้องการใช้การโจมตีกายภาพข้า จะต้องเจาะทะลุสนามพลังก่อน ข้าต้องค้นหาหนทางทำเช่นนั้น แต่คาถาสนามพลังป้องกันสามารถศึกษาได้เพียงพ่อมดเท่านั้น ข้ายังเป็นแค่พ่อมดฝึกหัดขั้นที่สอง ยังมีหนทางอีกยาวไกลแต่ถ้าข้าไปพบกับสถานการณ์เช่นนี้ อีกครั้งข้าจะต้องหาทางป้องกันตัวเอง เออ ซีซาและพันธมิตรแรนเหนือสามารถฆ่าข้าได้ด้วยลมหายใจ ทำไมเออถึงโจมตีเรา แองเจเล่คิด เขานั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง ข้าต้องหาทางที่ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น แองเจเล่เริ่มคิดอีกครั้ง คาถาระดับสูงมันมากเกินไปสำหรับข้าที่จะจัดการได้ อุปกรณ์เวทมนต์ก็มีราคาแพงเกินไป หลังจากที่ไปถึงขั้นที่สามข้าสามารถเรียนรู้คาถาเพิ่มได้ แต่ข้าต้องเพิ่มความสามารถทางจิตของข้า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าสามารถใช้ทักษะดาบได้ระหว่างการต่อสู้ ทันใดนั้นเขาก็จำได้ถึงครั้งแรกที่เขาใช้คาถาบนแหวน พลังงานของแหวนเพิ่มความว่องไวได้ถูกชิปดูดไว้หมดแล้ว แต่ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่ข้าพูดคาถา มันเหมือนกับว่าข้าร่ายคาถาโดยใช้พลังงานที่เก็บไว้ มันเป็นไปได้อย่างไร การระเบิดของพลังงานช่วยข้าร่ายคาถาที่แข็งแกร่ง โดยที่ไม่รู้ตัวงั้นหรือ แองเจเล่คิด เขาต้องการที่จะรู้ไปถึงรากเหง้าของสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการนี้ เหมือนกับว่าข้าได้ข้ามขั้นตอนไปหลายขั้นในการร่ายคาถานั้น ซีโร่เจ้ารู้หรือไม่ว่าเกิดการร่ายอัตโนมัติขึ้นได้อย่างไร แองเจเล่ถาม เพิ่มความว่องไว กำลังวิเคราะห์สรุป หลังจากที่ดูดพลังงานของอุปกรณ์เวทมนต์รูปแบบ คาถาบนแหวนก็ถู ก็เก็บไว้ในชิปเช่นกัน คาถาจะร่ายโดยอัตโนมัติเมื่อจำเป็น ซีโร่รายงาน แองเจเล่ตกใจชั่วครู่และในที่สุดก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นคาถาทั้งหมดจากอุปกรณ์เวทมนต์ถูกเก็บไว้ในชิปใช่ไหม มันได้ผลกับคาถาปกติหรือไม่ แองเจเล่ถาม ได้ ซีโร่ตอบ มันเป็นประโยชน์อย่างมากถ้าข้ามีอุปกรณ์เวทมนต์หลายชิ้น อย่างไรก็ตามข้าสามารถเก็บคาถา ที่ข้าเรียนรู้ไว้และร่ายมันทันทีเมื่อจำเป็น แองเจเล่ขมวดคิ้วขณะที่เขาคิด ช่วยข้าหาวิธีทำลายสนามพลังโดยการใช้พลังโจมตีกายภาพ แองเจเล่สั่ง ภารกิจจัดตั้งขึ้น เริ่มการวิเคราะห์ ซีโร่รายงาน แองเจเล่ปล่อยให้ชิปทำงานของตัวเอง และเริ่มฝึกฝนบนเตียง หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มส่องแสง ผิวและเสื้อผ้าของเขาปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียว แสงสีเขียวสว่างไสวประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะหายไปและก็มีจุดแสงสีแดงปรากฏรอบๆเขา จุดสีแดงเล็กๆเหล่านี้สลายเข้าผิวหนังของแองเจเล่เหมือนฝน ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ทันใดนั้นซีโร่ก็รายงาน จุดแสงสีแดงหายไปในอากาศ และทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แองเจเล่ลืมตาของเขา มีแสงสีเขียวและสีแดงสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขา ข้าเลือกอนุภาคลมและไฟเหมือน ออกข้ามาถึงขั้นที่สอง ข้าใช้อนุภาคธาตุอื่นๆ เพื่อช่วยนำอนุภาคทั้งสองนี้ เข้าไปในร่างกายของข้า ข้าคิดว่าข้าต้องมุ่งมั่นไปกับการศึกษาพวกมันอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แองเจเล่คิด แสดงผลให้ข้าดู เขาบอก แผนแรก ยาเวทมนต์ไม่จำกัดระดับของพ่อมดฝึกหัดหรือพ่อมด และมีความสามารถในการทำลายคาถาพื้นฐานบางคาถา ด้วยความช่วยเหลือของทักษะการยิงธนูของคุณ คุณจะสามารถทำร้ายพ่อมด และพ่อมดฝึกหัดทั่วไปที่ไม่มีอุปกรณ์เวทมนต์ในการครอบครองได้ พวกเขาจะไม่สามารถจัดการกับการโจมตีของคุณได้ แผนสอง ได้รับทาสที่ใกล้ชิด บางทาสใกล้ชิดจะมีพลังคาพิเศษ พวกมันสามารถป้องกันบางคาถาให้คุณ ซีโร่ระบุว่ามีสองแผนในข้างหน้าสายตาของแองเจเล่ เมื่อมองข้อมูลของแผนทั้งสองที่สร้างโดยซีโร่แองเจเล่ก็ขมวดคิ้ว แผนการที่สองไม่สามารถหาได้ แองเจเล่ไม่สามารถหาซื้อทาสใกล้ชิดได้ เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายหินเวทมนต์มากกว่า หนึ่งร้อย ก้อน ดังนั้นเขาจึงเลือกแผนแรก ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเรียนรู้ยามันฟรี และมีสูตรทดลองหลายสูตรที่แองเจเล่สามารถใช้ได้ อย่างไรก็ตามการรู้เพียงสูตรไม่ได้หมายความ ว่าเขาจะสามารถสร้างยาได้ ยาสร้างยากเกิน นับไป ในวิทยาลัยแรมโซดามีเพียงพ่อมดสองคนเท่านั้น ที่สามารถสร้างยาได้ อัตราความสำเร็จในการสร้างประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ เมื่อมีอัตราความสำเร็จสูงขึ้น ก็จะได้รับทรัพยากรมากมาย การปรุงยาแองเจเล่จะต้องมีความสามารถทางจิต และควบคุมมานาให้ดีพอ นอกจากนี้เขายังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบ และวิธีการจัดการระหว่างการปรุงยา แต่เขาไม่สามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้จากอาจารย์ได้ เพราะเขายังต้องปรุงยาด้วยตัวเองแม้ว่า เขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานแล้วก็ตาม ประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการปรุงยา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมยาถึงแพงเกินไป ยาที่มีคุณภาพต่ำที่สุดอย่างน้อยก็สิบหินเวทมนต์ ถ้าข้าสามารถเชี่ยวชาญการปรุงยาได้ ข้าก็จะได้รับหินเวทมนต์จำนวนมาก เมื่อเทียบกับการปฏิบัติภารกิจ ในขณะที่พ่อมดทั่วไปไม่ได้มีความช่วยเหลือจากชิป ข้าก็มีความสามารถในการใช้วัตถุดิบให้มีประสิทธิภาพ สูงสุดด้วยความช่วยเหลือของซีโร่ แองเจเล่คิด เขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นแผนที่ดี แต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็มีความหวังในการทำสิ่งนี้ นอกจากนี้ข้ายังได้ยินมาว่ายาสามารถช่วยเพิ่ม ความสามารถทางจิตของข้าได้ มันคุ้มค่ากับการลอง แองเจเล น่าตัดสินใจ ก่อนอื่นข้าจะต้องหาชุดอุปกรณ์ในการปรุงยามาไว้ในมือ เขาคิด ยี่สิบ นาทีต่อมา ที่จัตุรัสซื้อขายใต้ดิน จัตุรัสซื้อขายมีขนาดสนามฟุตบอล มีบ้านไม้ขนาดเล็กจำนวนมากถูกสร้างขึ้น แม้ว่าจะไม่เป็นระเบียบมากก็ตาม บ้านแต่ละบ้านมีกระดานไม้วางอยู่ข้างๆ มีรายการสินค้าและราคาเขียนไว้บนกระดาน พ่อมดฝึกหัดบางคนกำลังเดินจากบ้านหนึ่งไปยังอีกบ้านหนึ่ง มีพ่อมดฝึกหัดสามคนกำลังต่อแถวที่บ้านทางด้านซ้าย สองคนเป็นผู้ชายในขณะที่อีกคนเป็นผู้หญิง พ่อมดฝึกหัดผู้ชายอยู่หน้าแถวเขาอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี ไหล่ของเขาเต็มไปด้วยผมสีน้ำตาลของเขา และมันดูเหมือนเขาไม่ได้ตัดผมมาสักระยะ มันเป็นแองเจเล่ที่กำลังมองหาสินค้าบนชั้นวางอย่างระมัดระวัง ร้านนี้ขายเฉพาะอุปกรณ์สำหรับการปรุงยา และทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ขายถูก ชุดอุปกรณ์ปรุงยาราคาเพียงหินเวทมนต์หนึ่งก้อนเท่านั้น อย่างไรก็ตามวัสดุและสีของชุดแตกต่างจากที่อื่น เนื่องจากมันเป็นชุดอุปกรณ์มือสอง เจ้าของร้านเป็นพ่อมดฝึกหัดที่มีอายุประมาณ สามสิบ ปี ขณะนี้เขากำลังนั่งอยู่ในบ้านด้วยการกอดอก และมองอย่างร้อนใจ เจ้าสามารถเห็นราคาบนกระดาน หินเวทมนต์หนึ่งก้อนสำหรับแต่ละชุด ออกไปถ้าเจ้าไม่ได้ซื้อ อย่าทำให้ข้าเสียเวลา เจ้าของตะโกน เขาไม่เคยเห็นพ่อมดฝึกหัดสักคนประสบความสำเร็จ ในการปรุงยาดังนั้นเขาจึงต้องอดทน ต่อพ่อมดฝึกหัดเหล่านี้ทุกครั้ง เขาได้ซื้อชุดอุปกรณ์ปรุงยาเหล่านี้ ผ่านทางเครือข่ายพิเศษจากนักเรียนที่เรียนรู้การปรุงยา ชุดใหม่มันเลวร้ายยิ่งกว่าของมือสอง พ่อมดฝึกหัดที่รวยไม่ซื้ออุปกรณ์จากเขาอีกต่อไป แองเจเล่กำลังเพ่งเล็งไปชุดบนชั้นวางแล้วในที่สุด สายตาเขาก็หยุดตรงชุดมือสองที่ทำด้วยแก้วสีแดงอ่อน ข้าจะเอาชุดนี้ แองเจเล่ยื่นหินเวทมนต์ไป เจ้าของร้านหยิบหินเวทมนต์และโยนมันลงในตะกร้าข้างล่างชั้นวางของ ช่วยตัวเอง เจ้าของพูด แน่นอน เดี๋ยวก่อน เจ้ามีวัตถุดิบสำหรับยาพื้นฐานหรือไม่ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ แองเจเล่ถาม หินเวทมนต์หนึ่งก้อนต่อหนึ่งกล่อง แต่ละกล่องมีวัตถุดิบให้เจ้าปรุงยาห้ามเลือดได้ประมาณสิบครั้ง เจ้าของร้านตอบทันที เห็นได้ชัดว่าเขารู้ว่าพ่อมดฝึกหัดที่มาที่นี่ต้องการอะไร ข้าเอาหนึ่งกล่อง แองเจเล่พยักหน้าขณะที่วางหินเวทมนต์อีกก้อนลง เจ้าของร้านมองไปที่หินเวทมนต์ก่อนที่จะยื่นกล่องดำให้เขา ข้าเอาหนึ่งกล่องด้วยเช่นกัน พ่อมดฝึกหัดผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างแองเจเล่พูด เขามีผมสีบลอนด์ มีหน้าตาธรรมดาธรรมดาและตาแคบ มันดูเหมือนว่าเขาอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ล้มเหลวอีกแล้ว หากไม่มีใครสอนเจ้าเจ้าก็จะเสียเงินจนหมด เจ้าของร้านมองไปที่เขาและให้กล่องไม้ พ่อมดฝึกหัดผู้ชายยิ้มแต่ไม่รู้สึกรำคาญอะไร เขาหยิบกล่องและวางหินเวทมนต์ หลังจากที่เขาไปพ่อมดฝึกหัดผู้หญิง ข้างหลังเขาก็เริ่มดูของที่ร้าน แองเจเล่มองพ่อมดฝึกหัดผู้ชาย ที่จากไปพร้อมกับสีหน้าที่กำลังครุ่นคิดครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็ถือทุกอย่างกลับไปที่ห้องของเขา มีสาขาอยู่มากมายในโรงเรียนนี้ และทุกๆสาขามีพ่อมดฝึกหัดประมาณ ยี่สิบ คน พื้นที่ใต้ดินมีขนาดใหญ่พอๆกับเมืองขนาดกลาง แองเจเล่แทบจะไม่รู้จักคนจากสาขาอื่นๆ เขาเพียงคุ้นเคยกับคนที่เรียนหลักสูตรเดียวกันกับเขาเท่านั้น เขาได้ยินมาว่าพ่อมดฝึกหัดขั้นที่สามจะเรียนในพื้นที่อื่น หลังจากที่อลูพาเขาดูรอบโรงเรียนแองเจเล่ก็ไม่เห็นอีกเลย แองเจเล่กลับไปที่ห้องของเขาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เขาซื้อ หลังจากที่เขาเพิ่งนั่งลงก็มีใครบางคนมาเคาะประตู แองเจเล่ เจ้าอยู่หรือไม่ เสียงของแอนเซตดังมาจากนอกประตู อยู่ แองเจเล่ลุกขึ้นยืนและเปิดประตู จดหมายของเจ้าจากปราสาทเขี้ยวขาว แอนเซตพูดแล้วยื่นจดหมายให้เขา เธอน่าดึงดูดมา ก็ในชุดล่าสัตว์สีดำของเธอ แองเจเล่มองไปที่จดหมายและเห็นว่ามันมาจากยูริ ยูริ ขอบคุณแอนเซต แองเจเล่จำเด็กผู้ชายผมบลอนด์ที่ชอบยิ้มบ่อยๆได้ ไม่ต้องห่วง เจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่เมื่อคนส่งจดหมายมาดังนั้นข้าจึงรับมันให้เจ้า แอนเซตพูด สายตาของเธอมองไปที่อุปกรณ์ปรุงยาขณะที่เธอปิดประตู แองเจเล่ข้าได้ยินว่าเจ้าเข้าร่วมภารกิจของเคดิราใช่ไหม เธอนั่งลงบนเก้าอี้อย่างนุ่มนวล ใช่ ข้าเพิ่งกลับมา เจ้าได้ยินแล้วหรือว่าเกิดอะไรขึ้น แองเจเล่พยักหน้า เขานั่งลงบนเตียงของเขาแอนเซตได้ยึดเก้าอี้ เพียงตัวเดียวของห้องนี้ไปแล้ว ข้าได้ยินมาว่ากลุ่มของเจ้าได้ปะทะกับพ่อมดของพันธมิตรแรนเหนือ มันเป็นความจริงหรือ แอนเซตถาม เธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธออยากรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพ่อมด ใช่ ข้าคิดว่ารายงานภารกิจจะมีการเปิดเผยสู่สาธารณะในอีกหลายวัน แองเจเล่มองไปที่แอนเซตและสังเกตว่าเธอมีแรงจูงใจในการมาที่นี่ แองเจเล่เจ้าได้มาถึงขั้นที่สองไม่นานที่ผ่านมาใช่ไหม เร็วๆนี้เจ้าก้าวหน้าแค่ไหนแล้ว แอนเซตถามแต่ก็ปั่นป่วนหลังจากที่เห็นการเปลี่ยนแปลงสีหน้าของแองเจเล่ ขอโทษ เธอขอโทษ เธอรู้ว่ามันไอมาสุภาพที่จะถามคำถามที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ พ่อมดฝึกหัดและพ่อมดไม่ชอบให้คนอื่นๆสำรวจพวกเขาเมื่อมันอาจจะละเมิดความเป็นส่วนตัวของพวกเขา ไม่เป็นไร แองเจเล่พูด เขารู้จักแอนเซตดีแต่เขาก็สับสน เมื่อแอนเซตถามคำถามแบบนั้นแบบทันทีทันใด ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือของข้าก็แค่พูดออกมา แองเจเล่จะช่วยเธอถ้าเขาทำได้ เนื่องจากพวกเขาเป็นเพื่อน ข้าอาจจะต้องออกจากโรงเรียนนี้ ขณะที่พูดแบบนี้สีหน้าของแอนเซตก็เปลี่ยนไป ทำไม แองเจเล่ถามด้วยเสียงประหลาดใจ ข้ายังอยู่ขั้นที่หนึ่ง ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อไหร่ข้าจะไปถึงขั้นที่สอง ตระกูลของข้าต้องการให้ข้ากลับไปแต่งงาน แอนเซตตอบด้วยท่าทางเศร้าหมอง ข้ามีพรสวรรค์เพียงระดับหนึ่งไม่เหมือนเจ้าและมาเนส ข้าอายุสิบแปดปีแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะไปถึงขั้นที่สาม ก่อนวันเกิดปีที่สิบเก้าของข้า ข้าจะไม่มีวันกลายเป็นพ่อมด ถ้าข้าไม่สามารถเข้าสู่ขั้นที่สามก่อนอายุสิบแปดปี ข้าคิดว่าเจ้ารู้ว่าต้องใช้เงิน และทรัพยากรมากแค่ไหนเพื่ออยู่ในโรงเรียนนี้ ไม่มีทางที่ข้าสามารถจ่ายค่าธรรมเนียมได้ด้วยตัวเอง แอนเซตพูดเสียงอ่อน ดังนั้นตระกูลของเจ้าจะไม่สนับสนุนเจ้าอีกต่อไป ถ้าเจ้าปฏิเสธที่จะกลับใช่ไหม แองเจเล่ถามขณะที่เขาขมวดคิ้ว เขาต้องการที่จะช่วยแต่ก็ไม่มีอะไรที่เขาสามารถช่วยได้ในเรื่องนี้ แอนเซตต้องการไปถึงขั้นที่สามภายในระยะเวลาหนึ่งปี และมันต้องทำด้วยตัวเอง แม้ว่าแองเจเล่จะสามารถบอกเธอ ถึงความรู้ที่เขามีแต่เธอก็ยังต้องเรียนรู้ และเข้าใจด้วยตัวเอง นอกจากนี้ตัวเธอเองก็จะต้องหาวิธีนำอนุภาคพลังงาน เข้าไปในร่างกายของเธอเพื่อให้เธอไปถึงขั้นที่สอง ที่จริงแล้วถ้าข้าสามารถหาใครสักคน ที่สามารถช่วยข้าในการสนับสนุนชื่อตระกูลของข้า ข้าก็จะสามารถอยู่ได้ แอนเซตพูดด้วยสีหน้าซึมเศร้า แองเจเล่ยังคงนิ่งเงียบแต่เขาก็ขมวดคิ้ว มาเนสมีคู่หมั้นที่มีพรสวรรค์ระดับสูงกว่าเมื่อเทียบกับข้า แอนเซตเงยหน้าและมองไปที่แองเจเล่ ข้าจะไม่มั่นกับเจ้า ข้าจะกลับไปบ้านเกิดของข้าในอนาคต ดังนั้นข้าไม่สามารถสัญญากับเจ้าได้ การเป็นคู่หมั้นของข้าจะไม่ช่วยให้ตระกูลของเจ้าดีขึ้น แองเจเล่พูด พวกเราไม่ต้องแต่งงานกัน เพียงแค่บอกทุกคนว่าข้าเป็นคนรักของเจ้า และตระกูลของข้าจะให้ทุกอย่าง ที่เจ้าต้องการเพื่อกลายเป็นพ่อมด เจ้าก็รู้ว่าข้ามาจากตระกูลคาร์เตอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าตระกูลระดับสูงในโรงเรียนนี้ ข้าคิดว่าควรพิจารณาข้อเสนอของข้า แอนเซตส่ายศีรษะและพูด เจ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่พ่อมดฝึกหัด คนเดียวที่ส่งมาที่นี่โดยตระกูลของเจ้าหรือ หลังจากที่คิดสักครู่แองเจเล่ก็ถาม ใช่ มีอีกสองคนแต่พวกเธอก็เหมือนกันกับข้า มีพ่อมดฝึกหัดไม่มากนักที่มาถึงขั้นที่สามก่อนที่จะอายุสิบแปดปี แอนเซตตอบ ทำไมต้องเป็นข้า แองเจเล่ถาม เจ้าอายุเพียงสิบห้าปี แต่เจ้าก็กำลังจะถึงขั้นที่สามขณะที่มาเนสยังอยู่ขั้นที่สอง นอกจากนี้เจ้ายังรอดชีวิตในภารกิจที่อันตรายเช่นนั้น ข้าคิดว่าเจ้าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับข้า แอนเซตพูด เซ็นสัญญากับข้าและสาบานจากนั้นข้า และผู้หญิงคนอื่นๆจะเป็นของเจ้า ข้าสามารถรับประกันได้ว่าผู้หญิงคนอื่นๆก็ยังมีเสน่ห์ แอนเซตพูดต่อ แองเจเล่ยังคงมองไปที่เธอ ข้อเสนอที่เธอมอบให้เป็นสิ่งที่เขาควรพิจารณา เพราะเขาต้องการการสนับสนุนจากตระกูลท้องถิ่น และเขาต้องการหินเวทมนต์ เขายังสามารถเล่นกับผู้หญิงที่น่าสนใจได้อีกสองคน นี่เป็นข้อเสนอที่เขาไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ นี่เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่ข้าสงสัยว่าทำไมเจ้าถึงมาหาข้า แองเจเล่ถาม เจ้าเป็นพ่อมดฝึกหัดที่มีพรสวรรค์มากที่สุดที่ข้ารู้จัก แอนเซตตอบ มีพ่อมดฝึกหัดหลายคนในโรงเรียนของเรา ที่ไปถึงขั้นทีสามก่อนที่จะอายุสิบห้าปี เจ้าไม่ได้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สุด แต่เจ้าถูกพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในพ่อมดฝึกหัดที่ดีที่สุดในแรมโซดา เธอพูดต่อ ข้าคิดว่าอลูถึงขั้นที่สามเมื่อเขาอายุสิบสี่ปี แองเจเล่พูด เขานั้นต่างออกไป ผู้คนเหมือนเขามีพ่อมดชั้นสูงในตระกูลของพวกเขา เพิ่มระดับพรสวรรค์ของพวกเขาโดยใช้วิธีพิเศษ เราเรียกพวกเขาว่าผู้สืบทอดโลหิต แต่ลูกของพวกเขาจะไม่มีพรสวรรค์เหมือนที่พวกเขามี ตระกูลของข้าไม่ต้องการให้เด็ก ของพวกเขาแต่งงานกับผู้สืบทอดโลหิต แอนเซตส่ายศีรษะ ดี ข้าเห็นประโยชน์ในข้อเสนอของเจ้า ข้าจะเซ็นสัญญา แองเจเล่พยักหน้า เยี่ยมเลย ข้าสามารถอยู่ในโรงเรียนนี้ได้แล้ว แอนเซตเอาสัญญาออกมาจากกระเป๋าอย่างมีความสุข เห็นได้ชัดว่าเธอเตรียมมา นี่เป็นสัญญา เจ้าสามารถดูได้ แอนเซตยื่นสัญญาไปให้แองเจเล่ เจ้ากำลังทำการเซ็นสัญญาเช่นเดียวกับคนอื่นๆใช่ไหม ข้าหมายถึงคนอื่นๆจากตระกูลของเจ้า แองเจเล่ตรวจสอบสัญญาและพบว่าไม่มีอะไรน่าสงสัย ใช่ มีสาวสวยมากมายในองค์กรพ่อมดที่มาจากตระกูลของข้า ถ้าพวกเธอไม่สามารถไปถึงขั้นที่สูงได้ พวกเธอจะพยายามแต่งงานกับคนที่มีพรสวรรค์ เจ้าคงไม่รู้ว่าตระกูลของข้าใหญ่แอแค่ไหน แอนเซตพยักหน้า อย่างไรก็ตามเจ้าจะเป็นคนแรกในวิทยาลัยแรมโซดา ถ้าตอนนี้เจ้าเซ็นสัญญา ข้าและผู้หญิงคนอื่นๆจะย้ายเข้ามาในห้องของเจ้าในวันพรุ่งนี้ แอนเซตพูดขณะที่กำลังเขินอาย เจ้าสามารถทิ้งสัญญาไว้ได้หรือไม่ ข้าจะอ่านอย่างระมัดระวังในคืนนี้ ข้าจะเซ็นสัญญาในวันพรุ่งนี้ ถ้าข้าไม่เห็นกฎแปลกๆที่ข้าต้องทำตาม แองเจเล่โบกมือที่มีสัญญาในอากาศ แน่นอน แอนเซตโค้งให้แองเจเล่ด้วยท่าทางโล่งใจ ข้าหวังไว้กับเจ้า เธอเดินเข้ามาใกล้แองเจเล่และกอดเขา แองเจเล่สามารถรู้สึกได้ถึงขนาดหน้าอกของเธอ อย่าทำให้ข้ารอ แอนเซตกระซิบ แองเจเล่เริ่มตื่นเต้น เขาพยายามคลำหาก้นของเธอ แต่เธอถอยออกไปก่อนที่มือของเขาจะไปถึง เธอโค้งอีกครั้งก่อนที่จะจากไป แองเจเล่ปิดประตูและวางสัญญาลงในขณะที่กำลังยิ้ม ความคิดของเขายังคงล่องลอยอยู่กับความตื่นเต้น ที่ถูกกระตุ้นด้วยหน้าอกที่อ่อนนุ่มของเธอ ความคิดของแองเจเล่ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับภารกิจตั้งแต่ที่เขากลับมา แต่เนื่องจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ ความคิดที่ผูกมัดไว้ก็หมดไปจากใจของเขา เขาสงบลงและมองไปที่อุปกรณ์บนโต๊ะของเขาก่อนที่จะดึงเก้าอี้มาและนั่งลง แองเจเล่เปิดกล่องไม้สีดำ มีสมุนไพรสองชนิดอยู่ภายใน ด้านซ้ายเป็นสมุนไพรสีแดงที่ชื่อว่า รากหญ้าแห้ง อีกต้นที่อยู่ทางด้านขวาเป็นผลไม้ที่คล้ายกับส้ม ผลไม้เหล่านี้ได้ถูกตัดครึ่งมองเห็นสีที่ตัดกัน ของผิวสีเหลืองอ่อนและภายในสีแดงเลือด สมุนไพรทั้งสองนี้แห้งอยู่แล้ว แองเจเล่เอาชุดอุปกรณ์ออกมา มีขวดแก้วคอยาวหนึ่งขวด อุปกรณ์ต้มกลั่นปากงอหนึ่งชิ้น รางท่อแก้วหนึ่งชุด หลอดทดลองและถ้วยแก้วหลายใบ พวกมันถูกวางไว้ในถุงผ้าลินินขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยฝ้ายเมื่อแองเจเล่ซื้อชุด เขารวบรวมทุกอย่างไว้บนโต๊ะ ซีโร่แสดงข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับการปรุงยา และจำลองกระบวนการสร้างของยาห้ามเลือด แองเจเล่สั่ง สร้างภารกิจ เริ่มการจำลอง ระยะเวลา สองชั่วโมงสิบห้านาที อัตราความสำเร็จ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซีโร่รายงาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แองเจเล่พอใจกับอัตราความสำเร็จ ข้าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นเรื่องง่าย เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกของข้าที่จำลองการปรุงยา แองเจเล่คิด อัตราความสำเร็จคำนวณจากความสามารถทางจิต ในปัจจุบันของแองเจเล่รวมถึงมานาและเงื่อนไขอื่นๆ ด้วยความช่วยเหลือของชิป และสูตรที่เหมาะสมแองเจเล่ก็มีอัตราความสำเร็จสูงมาก พ่อมดฝึกหัดที่เรียนรู้ยาทั่วไปมีอัตราความสำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แองเจเล่มีอัตราความสำเร็จ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากชิป มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือรอผลของการจำลอง ชิปจะช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จหลังจากที่จำลองเสร็จสิ้น หลังจากนั้นเขาก็จะมีอัตราความสำเร็จที่สูงขึ้น จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ